สวัสดีค่ะแม่แหม่มเองจ้าเพื่อนๆจ๋าบะหมี่เจ้านี้จ้าเพื่อนๆจ๋าที่ริมบึงดอนเมืองอร่อยมากๆเลยอ่ะที่แม่เคยรีวิวไปมีหมูแดงหมูกรอบแล้วก็เกี๊ยว60 บาทเองเพื่อนๆจ๋าเยอะมากๆอร่อยมากๆเลยเนี่ยเพื่อนๆขายดีมากอันนี้แม่ซื้อไปให้ลูกสาวแล้วนะ
มีคุณลุงสั่งสองคน
ต่อคิวนานมากแล้วก็ ต้องมาไวๆ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
วันนี้แม่โชคดีแม่เจอ ปกติไม่ค่อยเห็นอ่ะ นี่เลย60 บาทหมูกรอบได้เยอะมากอ่ะหาที่ไหนไม่ได้นะ
มาแล้วนะแป๊บเดียวนะคุณลุงรอบนี้แล้วนะใจเย็นๆนะ
ขอบคุณค่ะ
นี่ก็เอาตลาดก่อนตลาดก็หมดเร็ว
จริงๆแค่หมูกรอบก็ไม่ได้นะ
เผลอแป๊บเดียวเกลี้ยงก็
ไม่รู้นึกว่าไม่มา
<laughs> เขาน้อยเขาหมดเร็ว
ขายไม่แพงอะหมูกรอบจุกๆเลยอะ <chuckles>
ขอบคุณมากค่ะ
เพราะว่าแฟนพี่เขามาซื้อพี่ติดใจพี่เลยมาเอง
โอ้ย
แต่มาครั้งที่แล้วมากี่ครั้งก็ไม่เจอเพิ่งเห็นน่ะก็เลยรีบ
อ้าวเหรอ
หรือว่าหมดไปแล้วแต่มา7 โมง นี่นะคะเพื่อนๆจ๋าแถวยาวเฟ้ยเลยตลาดริมบึงเมืองทอง1นะจ๊ะบะหมี่เกี๊ยวหมูกรอบจุกๆแล้วก็อร่อยมากเจ้านี้หมูกรอบกรอบแล้วก็ไม่เหนียว เพิ่งนี่จ้ะเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
พี่หนูขอ
นี่
6 7 700
น่ากินมากๆเพื่อนๆ แล้วคนก็จะเยอะประมาณนี้เลยเพื่อนๆดูแถวยาวไปถึงนู่นอันนี้แม่ได้แล้วนะนี่เพื่อนๆตลาดริมบึงเมืองทองจ้ะอยู่ตร
ขายแล้ว
งกลางเขาเรียกว่าอะไรอ่ะตรงศาลน่ะเพื่อนๆตรงศาลพระพรหมอ่ะนะเพื่อนๆหาดู จะมีเจ้าเดียวขายดีมากๆแล้วก็อร่อยมากๆหมูกรอบเขาอร่อยต้องมาลองกินเองนะไม่ได้อวยนะเพราะว่าพี่อ่ะมากินหลายรอบแล้ว นี่จ้า บะหมี่เกี๊ยวหมูแดงหมูกรอบอร่อยมากจากตลาดริมบึงเมืองทอง1นะคะ ลองมาดูนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า นี่
พี่ผู้ชายสาม
ใครอยู่ แถวดอนเมืองมาดูได้เลยนะจ๊ะ
สองห่อจ้ะ
แต่ที่เขาจะอยู่แถว เมืองทองนะเพื่อนๆจ๋าแม่มาเส้นทางลัดด้านใน เพื่อนดูนะ
หมี่ล้วนหนึ่งเหรอ
เขาให้เยอะมาก60 บาทอ่ะคุ้มเลยเพื่อนๆ
หมูแดงทั้งคู่ใช่ไหม
แล้วเส้นเขาเหนียวนุ่มเส้นอร่อยเหนียวนุ่ม คือกินได้หมดทุกอย่างเลยเพื่อนๆจ๋าอร่อย แถวบ้านแม่ว่าอร่อยแล้วตรงเนี้ยอร่อยกว่าถึงต้องยอมมาไกล <chuckles> อยู่แถวตลาดบุญอนันต์
โห
มาถึงเนี่ย
ใจนะ
นั่งมอเตอร์ไซค์เลาะข้างในมาเพราะแฟนพี่เขาซื้อไปให้กิน2 รอบแล้วติดใจ มันหาหมูกรอบอร่อยแบบนี้ไม่มี แต่แถวอื่นอาจจะมีแต่แล้วแต่คนชอบเนาะเดี๋ยวจะหาว่าเราว่า แต่เนี้ยสำหรับตัวแม่แม่ชอบที่นี่ก็เลยต้องมา
ขอบคุณมากนะ
ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่นะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ นี่ดูท่าหั่นหมูแดงเพื่อนๆชอบ เพื่อนๆท่าหั่นหมูแดงคล่องแคล่วว่องไว เดี๋ยวเพื่อนๆดูเกี๊ยวเดี๋ยวให้เยอะมาก อันนี้หมูแดงเดี๋ยวเพื่อนๆดูหมูกรอบนะหมูกรอบเยอะเลยอ่ะ นี่โปะกันแน่นๆเพื่อนๆหมูโปะ โป๊ะ เพื่อนๆดูโป๊ะ ต่อไปเป็นหมูกรอบเพื่อนๆดูนะ หมูกรอบเขา แผ่นใหญ่ๆเนื้อใหญ่ๆอ่ะเพื่อนๆเขาไม่ห่วงเครื่องอ่ะ
หมูกรอบหมดแล้วเหรอ
ดูนี่ เห็นไหมเพื่อนๆมีแต่คนมาหาหมูกรอบ
น่าจะไม่ถึงป้าแล้วป้าหวัดดี อ้าว
เพื่อนๆดูนะ
คุณชายไปไหนคุณชายอ่ะ ใช่หนีเที่ยววันเนี้ย
เพื่อนๆดู60 บาทแค่หมูกรอบก็ไม่ได้แล้ว60เขาให้เยอะมากหมูแดงหมูกรอบอ่ะเพื่อนๆดูนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่แหม่มด้วยนะ
น่าจะได้หมูแดงกับป้าไม่ถึงป้าแล้วหมูกรอบ
ตลาดริมบึงเมืองทอง 1นะคะ
เหรอพระเจ้าช่วย
ใกล้ๆกับศาลพระพรหมนะคะเพื่อนๆลองเดินหาดูนะ
พรุ่งนี้อ่ะ
60 บาท
เขาจะกินวันนี้อ่ะ งั้นก็กินหมูแดงไปก่อนวันนี้
เยอะมากๆเลย